แล้ววันนี้นั้นได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรี ตำบลเมืองแกลงครับท่านสันติชัยตังธวนิชครับเรียนเชิญขึ้นบนเวทีสักนิดหนึ่งครับเจ๊แต๋มเรียนเชิญครับเออน้องสดไม่ได้เรียนเชิญนะครับเจ๊แต๋มฝากให้เพื่อทั้งสามท่านนั้นจะกล่าวอวยพรปีใหม่ ในนามของแขกผู้มีเกียรตินะครับ แหมเหมือนลูกเสือชาวบ้านเลยครับเพลงมีมอบให้เหมือนลูกเสือชาวบ้านเลยครับ ครับในระหว่างวิถี โอ้รบกวนถอดแมสหน่อยเนาะเพราะว่าเจ๊แต๋มแกฉีดยาป้องกันไปหมดแล้วนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือนะครับพี่แต๋มบอกว่าขอบคุณที่ทานชาเขียวทุกท่านเลยไม่มีทานเหล้าเลยใช่ไหมครับ โอ้ชาเขียวสุดยอด พอ ผมก็ไม่ทราบว่าใครอาวุโสกว่ากันนะครับแต่ขอเป็นว่าอยู่ด้านซ้ายมือผมหรืออยู่ด้านขวาผมก่อนเลยกันนะครับขอเชิญท่านสันติชัย ตังวันนี้ครับกล่าวอวยพรปีใหม่แทนเจ๊แต๋มคนนี้ครับเรียนเชิญครับ
ขอบคุณนะที่ให้ เชิญผมขึ้นมาอวยพรนะครับสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสมนะฮะเมื่อวันที่ยี่สิบแปดทางแกลงหนึ่งห้าก็มาใช้พื้นที่นี้นะครับในการจัดงานเลี้ยงรุ่นนะครับก็มีความเหมาะสมแล้วมีความ เพียบพร้อมไปทุกอย่างนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับถ้าใครจะจัดงานก็เชิญทางเจ๊แต๋มนะฮะเพราะเจ๊แต๋มรับเต็มที่นะครับ ขอให้ทาง คุณแต๋มนะครับ มีความสุขความสนุกสนานสุขภาพแข็งแรงนะครับ ผมจะไม่รู้จะอวยพรอะไรก็เคยเห็นแต่คุณแต๋ม มีแต่ความสนุกสนานนะครับจะว่านับถืออะไรก็ยังไม่รู้ก็ขอให้คุณแต๋ม ที่นับถือเคารพบูชานะครับจงคุ้มครองคุณแต๋มแล้วก็ครอบครัวแล้วก็กิจการ ทุกที่ทุกแห่งนะครับให้ประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นไป
นะครับเรียนเชิญท่านนายกชัยรัตน์เอื้อกุลครับกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับเรียนเชิญครับ
ครับ ก็ต้องกราบเรียนท่านผู้มีเกียรติที่ร่วมงานปีใหม่ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ ในนามของ ผมซึ่งบริหารเทศบาลตำบลปากน้ำประแสและคนตำบลปากน้ำประแส ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนามสกุลสินสิงห์ภมรนะครับที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ที่ราชบุรีนะที่ทุกท่านให้ให้คนประแสให้คนทำย่านให้คนลำพูนนะคนอำเภอแกลงนะมีความสุขในวัน ขึ้นปีใหม่นะครับ ก็กราบเรียนว่า พบเจ้มาเมื่อไม่เท่าไรนี้เองแต่ว่าเจ้มีแต่ให้อย่างเดียวนะครับในวันผีผีขึ้นปีใหม่นี้ผม ชาวตำบลปากน้ำประแสทุกท่านนะครับแล้วก็ชาวอำเภอแกลงนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณและขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในในสากลโลกนี้นะช่วยปกป้องและคุ้มครองนามสกุลสิงห์ภมร ทุกๆคนตลอดไปครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
พี่มุกนาคพันธ์ครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปากน้ำประแสครับเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีเจ๊แต๋มนะครับแล้วก็ท่านนายกทั้งสองท่านนะครับแล้วก็กล่าวสวัสดีปีใหม่ท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ กับผมพันตำรวจเอกพิมุกนาคขันพันธ์นะครับ เพิ่งย้ายมาได้หนึ่งเดือนนะครับ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับขออนุญาตอวยพรเจ๊แต๋มนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขความเจริญในการในหน้าที่การงานนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆทั้งปีนะครับแล้วก็มีอะไรให้สะดวกฝากนะฝากน้ำประแสรับใช้ยินดีบริการเต็มที่นะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
โอเคครับ โอเค งั้นเจ๊แต๋มยืนเป็นเพื่อนผมก่อนนะครับ เจ๊แต๋มบอกว่าเตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้วสนแต่พอมาเจอนายกก็พูดกับพูดอะไรไม่ออกแล้วนะครับเจ๊แต๋มบอกว่าพี่พูดอะไรไม่ถูกแต่บอกไว้ก่อนว่าขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เจ๊แต๋มนั้นทำงานแล้วก็มีความสุขและก็จะดูแลตลอดไปและถ้ามีอะไรดีๆเจ๊แต๋มพร้อมจะดูแลอย่างนี้อีกตลอดไปขอบคุณครับ โอ้แล้วเป็นมือขวาเจ๊แต๋มนะ
กระผมกราบสวัสดีครับแล้วก็
ที่สองครับผมถวายคุณกับเจ้าที่เจ้าทางในจังหวะสามชาติทำบุญร่วมชาติ
ของเราเพียงเพียงเด็กลง แต่เราสองคนไม่สนใจใส่บาตรร่วมกัน หน้าเวทีในรูปแบบของลำวงย้อนยุคหรือลำวงชาวบ้านเสียงตบมือต้อนรับกับนักร้องสาวเสียงดีแนนซี่ท็อปไลน์
ฉันมันคงจำ รักรักรักใครความรักไม่จำมัน แต่จะต้องทำให้เราที่จำช้ำใจ อยู่แห่งนั้นคู่ใจคนเก่าก่อน ลมน้ำรวมพาจะพวนปัน หนาวหนาวหนาวเพราะวันนั้นฉันยังรอ ไปมองถนนเคยสุขเคยสมแสน ใจ นอนนอนเดียวดาย จงหยุด รำกันไปเรื่อยๆจ้ะ อย่าคิดต้องการเที่ยวตัวเป็นเสือเป็นเสือใหญ่ ระเบิดมีชื่อต้องฟ้า แม้แต่ลาก็ลงใจอย่าคิดว่าตัวเลิก อย่าตามใจตัวไปใหญ่ หากพบตัวเมื่อไรจะไม่มีใครอาจใจร้อนเธอ อย่าอวดอย่าโอ้ตอและชื่อดังหากแม้มีทางชื่อเสียงโด่งดังอย่าได้เอิงเอ่ย คนที่ดังกว่าเรายังมี คนที่ดีกว่าเรายังเอออยากหาคนเราอย่าส่งเสียงคนเธอ คนเราเอออาจจะเจอกับความจริง มีความเชื่อใจ ความดีของคนไม่น้อยอะไร เราเพื่ออาจจะไม่ รักกัน ขอบคุณค่ะ สาวสาวโชว์เอวหน่อยแล้ว อาจต้องก็ได้ แต่ยังเลยยังหัวคอยจะมองเห็นคนเป็นใจ หากลมเย็นเมื่อไรก็ต้องกลับมาแค่สนใจ เรียนสยามที่รถก่อนบนแม่เป็นหัวคอยจะร้องให้คนเป็นไทยหากตกเย็นเมื่อไรเขาทำไมจะสนใจ เราเพื่อขอให้รวยนะบอกไว้กับแม่แต๋มนะคะโอ้โหสุดยอดเลยสเต็ปลีลานี่เป๊ะทุกคนเลยนะคะเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้เราเตรียมเพลงรำวงมาประมาณสามที่ขอฝากผลงานละครทางช่องเจ็ดของแนนซี่ด้วยสามารถไปชมย้อนหลังได้นะคะทางทางเว็บไซต์ช่องเจ็ดนะคะแนนซี่มีละครสองเรื่องเป็นละครหลังข่าวนะคะสองทุ่มครึ่งฝากไปชมย้อนหลังกับละครสองเรื่องเป็นสองเรื่องแรกที่แนนซี่ได้มีโอกาสเล่นกับทางช่องเจ็ดนั่นเองแล้วก็รวมถึงวันนี้อัลบั้มรำวงแนนซี่ขอบพระคุณท่านเจ้าภาพมากๆเลยจัดให้ในจังหวะตะลุงกับ สาวทรานซิสเตอร์ค่ะเชิญค่ะ ทรานซิสเตอร์ก็พอใจ ไปไหนก็เอาไปด้วยเขาต้องห้อยก็เอาไป ฟังเพลงตะลุงก็นา ฟังเพลงตะลุงก็นาเพราะว่าเราว่ากระช่างเขาไม่ได้ เมืองควายฉันอยากให้ตามคำขอในจังหวะรำวงกับพิชาตายายค่ะมอบพิเศษให้กับพี่สาวอ้าวตั้งวงตั้งวง รำวงเวียนซ้ายในจังหวะรำวงกับพิชาตายาย
ยิ้มเข้าไว้ยิ้มเข้าไว้ ในเมื่อเขาถ่ายรูปยิ้มเข้าไว้ แหมตากล้องอยู่แจ๋วจริงอะ
เมื่อใจมันโยนชักคงมองเธอไม่เห็นใจ เออ โบราณตำนานเป็นมาเล่ากันไว้ว่าฟ้าฟ้าลูกไร กันที่ตากันได้รักกันไปช่วยกันหัวเราะเฮฮา เมื่อมองวิชา เมื่อไรจะได้ขวัญตาอยู่เพียงข้างกายขวัญตาอยู่เพียงข้างกายช้ำจนชินเพราะสิ่ง ช้ำจนชินแล้วก็สิ้นเดือน รำวงแนนซี่จากพ่อจ๋าแม่จ๋าโอ้ฟังรำรำกันยาวๆเลยจ้า รอบนี้จัดให้ในจังหวะรำวง รอบสุดท้ายขอดังๆเอาหวานๆที่ไม่เสียเลย ดีใจที่ใครก็เสียใจที่ใครก็เมาลงในไงที่ใครก็เมา
เมาอีกแล้ว
ที่ใครก็เมา มีเงาที่ใครก็เมาโดยสุขที่ใครก็เมาวันเกิดที่เราปากรังเป็นงานใหม่ที่ใครก็เมา วันนี้ไม่เมา หน้าตาสุขล้วน โตมาที่เราก็มา ได้มาที่ก่อนที่ไป แม่เด็กแกดามา คนไทยใหญ่ที่ใครก็เมา สามชาติจับคู่เดินหน้าถอยหลังนะคะเราผ่านกันไปแล้วสำหรับชุดรำวงออกคุณแซมบ้ารำวงแนนซี่ขอบคุณพี่ชายที่ โอ้มาค่ะมาค่ะ ชมชมรมลีลาศชื่ออะไรคะพี่คะ ลีลาศแกลงนะคะ ชมรมลีลาศแกลงขอเสียงหน่อยแล้ว อย่าเพิ่งฉันจะเอาด้วย เราเริ่มเล่า แล้วเดินออกไปกลางทุ่งนา พร้อมกับแก่ตายก็โทรไปมาได้จังหวะตามชาราขาจึงคุณ แอบส่งยิ้มมาให้ฉันไปมา นึกอยากจะแต่งงานกับสาวโสภาพอตกแก่สักท้องนาให้มีปัญญาเหมือน ให้ฉันไปมา อยากจะแต่งงานกับสาวโสภาพอตกแก่สักท้องนาให้มีปัญญาเหมือน ขอบคุณค่ะ นี่ไม่มีหัวใจใครแน่ ยิ่งใจเธอร้อนยอกย้อนจนเตียบน ยิ่งเราก็ควรไปเสียงบน ฉันจึงเรียกคนมารักเราถูกกับรักส่วนฉันร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตาย และไม่มีใครซื้อมาเธอ มองทำไม อาเชิญค่ะ มองทำไมไม่รักก็บอกร้องชาย เธอเป็นคนรวยแต่ฉันเป็นคนจนเธอรอข้างแต่ฉันจะรอข้างเขาเธอเก่งเธอเจ้าแต่ฉันนั้นไม่เชื่อเธอเธอเป็นคนงามเธอชอบไปฟันเธอเสียกับฉันเธอเป็นคนเธอเป็นคนสวยฉันนั้นเป็นคนโสดเธอพาอารมณ์แต่ฉันนั้นคนอารมณ์เธอมีเงินทองเธอชอบมีราคาเธอชอบสีหาแต่ฉันชอบโดนจำนำเธอเป็นคนดีฉันเป็นคนเลวต่างกันคนเลวไม่มีได้
คนโสดคนโสดขอเสียงหน่อย
จัดรำวงสระบุรีให้กับคุณพี่เป็นพิเศษเพราะว่าคุณพี่เขาบอกว่า เดี๋ยวจะมี วันนี้มีมาน้อยค่ะมีมาสอง
มาให้ไวมาให้ไวเลยสองทางดูท่าจะไม่ทันแล้วไม่พอแล้ว
สองอัน ไม่ทันอ่ะเดี๋ยวหนูจัดเพลงรำวงสระบุรีให้พี่เนี่ยให้พี่เนี่ยเอาสักยี่สักยี่สิบบาทได้ไหมจ๊ะพี่จ๋า ยี่สิบบาทมีไหมจ๊ะ
สงสัยจากพี่คงไม่ได้แล้วแหละเพราะมีแต่ใบเช็ค
โอ้ขอบคุณพี่จ้าโอ้ติดตามทุกอัลบั้มนี่บอกลำวงเพชรบุรี เอาพ่อมึงเอาแม่พันมาแล้วพ่อมึง เอาพ่อมึงอยู่ไหนเราพ่อมึง
กลับบ้านไปแล้วมั้ง
ผัวผัวบอกผัวบอกว่าไม่ได้พบกันสวัสดีค่ะคุณพี่คะ คุณพี่เป็นผู้ชายเป็นสามีที่ดีต้องฟังภรรยานะคะ
ถูกต้องครับสาธุ
ดีกว่าเจ๊แตมว่าสัญญาว่าปีหน้าจะเอาระบบแนนซี่มาเต็มวงแล้วอันนี้ช่วยบันทึกเทปโทรทัศน์ไว้ด้วยนะคะเป็นหลักฐานเดี๋ยวแนนซี่จะไปมัดจำเจ้าภาพไว้เลยห้ามกินงานนะคะ
มีน้ำเจ้าแก้วใจสระบุรี พวกเด็กเขาใส่เสื้อแดงน้องแฟนเขาใส่เสื้อลาย
สุดสว่างไม่เจอก็นั่งไม่ได้ คนผู้คนใจมาไม่ไหวมาเรื่องสี
รำรำมาที่มารำกับพี่ รำวงสระบุรี ใส่เสื้อแดงน้องแดงก็ใส่เสื้อลายขอให้พี่อายรำกับพี่ชายน้องอีกทีพระบาทคงดีแล้วก็มันโชคดีแล้วกันเดียววิหารแดงใส่เพียงไม่ยืนนานเดี๋ยวมารอเธอมารำ รำรำมาที่มารำกับพี่ รำวงสระบุรีคนดีและจะมีหน้า วันที่ฟังมามาสนใจและใจได้ตกรักชื่นชมอารมณ์สุขเอ่ย ใครรำวันนี้ขอให้ถูกหวยกันทุกคนนะฮะ ปังปังปัง
บ้านน้องอยู่ฝั่งกระโดนบ้านพี่อยู่ฝั่งกระเดง หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเล่นกันทุกที ถึงก็มาถึง อยู่อยู่ทางก็ได้ปากคอ คอปากคอปากคอที่ว่ามาไกลรักกันความรักทำไมความเสียใจ เอาความรักมาให้ความใจ บ้านน้องอยู่ฝั่งกระโดนบ้านพี่อยู่ฝั่งกระเดง เอาเสียงมาเลยพี่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ อยากลองตาแล้วได้อยู่พาเสียงตามตามตามที่นี้จะตามไปทำแม่โก ไปเจอตอนที่นี้ละน้องไม่มี ตายตายตายที่แล้วเสียใจอย่าไป จะแลจะแลแค่มองตา
อย่ารีบไปไหนนะครับ
ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยจ้า โอ้โหสุดยอดทุกคนเลยเต้นได้ทุกจังหวะ รักพี่ตามสัญญาจ้ะ